โอบอุ้มอืดของคุณทั้งสองคือคนคนนี้ทำอะไรครับ กดแล้วกดแล้วอาโบต่อมา
อะไรวะ โป๊บกัด แวมไพร์เอ้ยไม่ใช่โป๊บกัดเออซอมบี้
โป๊บกัดซอมบี้
เอาจะอย่าผลักสิ
โป๊บกัดซอมบี้เหรอ
โป๊บกัดซอมบี้อ๋อโป๊บ
ตาฉันตอบได้ไหม
ยังไม่หมดเวลา
ชื่อจริงอะไรวะ
ห้ามช่วย
โป๊บโป๊บนวัดไม่ได้ช่วยเธอมันช่วย
หมดเวลา คุณจะตอบว่าอะไร
ชื่อจริงอย่าผลัก
ธนวัฒน์กัดซอมบี้
ธนวัฒน์กัดซอมบี้ถูกหรือผิดครับ
ถูก
ถูกต้องเอาไปหนึ่งคะแนนเดี๋ยวกลับมาใหม่โบเดี๋ยวกลับมาใหม่เอาละฝั่งนี้ต้องเอาลูกบอลให้กับพอสไป
พอบอกกูถือได้สบายกูสั่นทุกวันอยู่แล้วเฮ้ยมันก็ดีเหมือนกัน